ยังนะพักแค่นะ
ของกินนั่นเบิดเราเบายาว
มาเปิดรุดน้ำกันเด้อยมกับหัวข้ามาฮอดแล้วเด้อ
เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้ลำลำลำรวยๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อขอบใจทางลุงหนวดนั้นเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งหมดครอบครัวเด้
โดย โดยโดย
อสาธุ
สาธุเนาะ อ๋อตัวพี่น้อง เรื่องของน้องชัยเพิ่นพี่น้องเอ้ย สีคอนบุรีตัดสี สีอันนี้เป็นสีอย่างเนาะสีไหม้พี่น้องเนาะ ละ มันมืดแน่หน่อยแล้วพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ ก็ บ่อยากเห็นปานใดเนาะมาค่อยยามค่อยค่ำลงมืดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงหนวดสิ มา อัปเดตเบิ่งอีกทีพี่น้องเอ้ยก็สิ เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเพิ่นเนี่ยเนาะ จนค่ำมืดพี่น้องเอ้ยถูตู้เพิ่นก็จะบ่เห็นเนาะ ต้องตู้นี่จัง แต่เจ้าประตูนะ
ใส่ไผ่
แต่ไผโอ้สบายดีเด้อตู้เด้อ โดยโดยโดยอ๋อ พี่น้อง มืดแหน่จังหน่อยเนาะจนว่าพี่น้องบ่เห็นพี่น้องเว้ย ฮะ
ได้แต่ลาบได้มา
อ๋อ
ให้ดอดไทยเขา
น้องเห็นลุงหนวดอยู่บ่เนาะ
มายังตัวนี้อบไก่วะเนี่ย
เห็นบ่ มืดเลยพี่น้องเว้ย อ๋อ ลุงหนวดสิยืนได้พี่น้องจังสิเห็นบ่บาด ก็สวัสดีครับทักทาย ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน จะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ทางน้องหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย มาพบมาพ้อกับลุงหนวดยามค่ำๆมืดๆเนาะกะที เอาของฝากพี่น้องจากแม่น้องอาตี้ มาให้ทั้ง อ่าบ่าวบุญคงกับน้องไส้เพิ่น เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ เพิ่น ยังหาใต้พื้นใต้ไฟอยู่ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพบไปพ้อกันกับเพิ่นเนาะ
นะเออจะดอยนะ
อ๋อ
เออโคกนี่เจ้า
สร้างเพิ่นนอนนี่บ่เนาะ โอ้ตัวพี่น้องสร้างเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ เออ นอนเนาะ อ๋ นอนนี่เลยพี่น้องเลย น้องประจำการอยู่นี่ ประจำการเลยพี่น้องเลยเป็น มามันมืดแล้วพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ สามกำลังกำลังกินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเลย
เราเจ้ากัน
ขุดลงไปไล่เติบเนาะพี่น้องเนาะ เลิกเติบเลย ก็เลยไกลอ๋อ ต่ำนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่ <coughs> นขุดลงไปก็เลยต่ำไปนิดหนึ่ง เกือบจุหัวลุงหนวดพี่น้อง ถ้ารถคือนี่ต่ำคือ คือนี่ต่ำพี่น้อง ต่ำหัวลุงหนวดคือ เดี๋ยวหาน้องชายเพิ่นมาเนาะสิพา สร้างมากินข้าวพี่น้อง
ไหนไหน
สบายดีเด้อสร้างเด้อ ข้าวยังนี่ ปองกระปลาปลากระป๋อง
ปองปลา ไปมานี่
อ่อนเล็ก
ผมคิดเล็ก แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อืม ผมแซ่บคือจะตักมาสองถ้วยบาทเดียวเนาะ
ใบเนาะ
นอนพี่เลยมันนี่ดิ นอนประจำการเลยเนาะ เร่งให้มันแล้วมันไวมันวะ คิดว่าอีกประมาณถึงมือแล้วซะ ขึ้นพาขึ้นพาแล้วเนี่ย ต่อตัวนี้ป่ะต่ออัน หลังคาเลยมั้ย
แม่
สายไฟที่ว่าคุดอัน ตีนมันลงนี่ ห่างหลายเติบเนาะ
ประมาณ สี่เส้นนี่แหละ ห่างจากสายไฟ
จากติดติดเนาะ ก็เลยเตี้ยไปนิดนึงเนาะแบบเนาะ อ่าบุคุดนี่อันตรายพี่น้องเลย เพราะมันติดเลย
ติดเพราะว่า หลายมือหลายเดือนแล้ว สายไฟมันถูกับสังกะสีอันตราย
แมนอยู่ เทศหนาฝนเนาะ ฝนตกฝนยัง
ตัวตัวเลยเนี่ย
เขาวงเยียบเรียบร้อยพี่น้อง มือนี่ก็มามือนี่ก็สิต้องใส่ใส่อันทางในด้วยเนาะอันพานี่
มา
เพราะว่า ทางนอกถือว่าใส่ขึ้นเกือบสุดเลยเหลือ
โดย
เหลือแผ่นเดียวเนาะข้างนี่
สองคนมานอนอยู่นี่
แม่ อยู่นี่สอง
นอนกอดกัน
ว่าว่าไงนอนเต้นนี่ขนาดนอนผู้เดียวยากนะเนาะมันควงยาก นอนสองคนบ่ธรรมดาเลย
สอง
วันนี้ทีมงานมามีสี่คนเนาะ
ตอนนั้น ก็ได้ ครบกะอยู่นี่สามอยู่นั่นสามเป็นหกคนมัน
มา
มีเป็นมาสี่คนพี่น้อง ก่อนนั้นนั่นมาหกเนาะ
ก็ให้นอนอยู่นี่ก็ได้
เป็นมาเร่งลุม
นอนอยู่เรือนก็ได้ยามนี้ยาม
มองเดียวเลยพี่น้องให้เพิ่นให้มัน
บ่ได้ฝนตกดอก
อ่างานมัน
ตกเนาะ
เดี๋ยว
บ่
ไว้
มีน้ำหมอก
เพิ่นอาจจะจะได้ไปรับงานทางอื่นต่อ <laughs> ออกจากนี้มีงานทางไหนต่ออาจารย์
เวลาประมาณ
อาจารย์
ห้ามื้อนี่แหละ
ยังยังทัน
แล้วเนาะ
แล้วแล้วเฮือนก็เอ้ยได้อยู่กันไหมแล้ว
ยัง ยังบ่มีดิ
อยากอยู่เฮือนใหม่แล้วบ่
แม่น
เดี๋ยวก็ที่มีไม้ดอกไอ้วะ
อยากอยู่เฮือนใหม่
นี่ก็ไปต่อ
อยากอยู่กันไหมอยากอยู่แล้ว
<laughs> ยังบ่เฮิงดอกเดี๋ยวก็เจ้าก็ได้ไปก็แล้ว
เสียงชีวิต
สิได้ไกลไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้
เพื่อนเพื่อนก็สิลบ
อาเซียนแบบไรเอาเบิ่ง
ไกลก็คือไกลแล้ว
ไม่เนาะ
กันยาม
ไกลก็สู้ก็ไปเนาะ
ยามมันนั่น ยามยามฝนตกเข้าก็ไปลี่อยู่กันป่า
เดินอยู่ เพราะว่าทางลุงหนวดมายังไกลแล้วชิโน่ผู้
ตกเว้ยลงผัก
เกือบต่อชายแดนทั้งมุกดาหารผู้ <laughs> มาสู่ชายแดนชายแดนเวียดพี่
เฮือนใหม่นี่บ่เสี่ยงตายอันฝนตกบ่
แม่
สบายดีได้เด้อ
อยู่เพื่อนใหม่มาตู้กับ
สบายดี
โดยโดยสบายดีเด้อบ่าวยาว
เด้อหัวหน้าเด้อกินข้าวเด้อ
คือบ่กินข้าว
ลี่อยู่กันป่า
บ่อยากบ่
แม่ตู้กับประตูอยู่
เดี๋ยวจะนอนเลย
อืม
อิ่มไว้
เจ้า
โอ้ประตูนะระวังเราหน้าหากันกำลังใจเราอิ่มเรากินเรา
ได้บ่ ได้เนาะ
อิ่มฟรีเนาะ
ท่านก็บ่รบกวนทั้งช่างคนที่เข่ากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ยัง
โดยโดย เดี๋ยว
ตะเวนออก
ลองว่าเท่านี้บ่
แม่
ไปนั่งแล้วกันดีอันพาเจ้าออกแบบเองบ่
โดย
เอามาบังยมมาฝากเลย
เอา
งาม
เออ
งามบ่
เออทวงพี่น้อง
ใจแล้ว
ทวงทวงทวง
ทุ่งทุ่ง
เออพี่น้องทวง สบายดีเด้อน้องชายเด้อ
สวัสดีเด้อ
โอ้ทวงหวังยุ่มพี่น้องเลย เดี๋ยวมึงแบบมันอาบ้าให้ได้ไงอ่ะ
ส่งมา
บ่เป็นหยังบ่ได้เอามาก็บ่ได้กิน
ไม่ได้กินเนาะ
โดย
พี่น้อง
คันลุงเอามาแห้งดี
บ่เปลือกไม่ได้เป็นนัวเนาะ
เพราะ แบบนี้
ว่าคันลุงเอามาแห้งดี
บ่
บ่มี
คันลุงบ่ได้เอามาคอยก็ให้นะ
ไห่แล้วบ่
บ่ให้
หัก พอดีต้องหนวด เอาแต่นะ ของแนวกินบ่เบิดนานเบิดนะพี่มาให้
โอ้
กินนั้น
ของ
กินนานเบิดเลย กินได้หึง
โอ้ยัง พาบ่
หืม
ไปไปเบิ่งไป
ไป เดี๋ยวลุงหนวดพาเพิ่นไปรุ่นพี่น้องกินนานเบิด กินได้หึงพี่น้องเลย
อะไรวะ
ขอโทษขออภัยทั้ง เอฟ ซี เด้อที่ว่ามันมืดเนาะเพราะว่า
อะไรหรอกคุณลุง
<laughs> ลุงหนวดมึลืมบอกโคมมาโอ้ยเนาะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
นั่นคน
โอ้ย
ยืดโอ้ย ยืดคนที่ทำนำบุตรนะ
เนาะลืม ใส่ นี่ ใส่เนาะของกินนานเบิด นี่ หมังยมพี่น้อง
อันนี้บนันหมด
โมแมนตัวนี้ตัวนี้กินเบิดไว้อยู่
มัน
ตัวนี้กินเบิดไว้
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวโดยโดยขอบใจ
ใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวทารุ่นต่อตัวกินนานเบิดบานี่
มาลุ้นกันทุกคนอย่างนั้น
นี่
เฮ้ยบ้านเฮาก็มีนี่
อืมมีกับโบแซบของเจ้านะ นี่
บ้านเฮาก็มี คานี่
นี่ นักมาอย่าลุงกี่เวงก็ได้
บ้านเฮาก็มีคานี่มามา
โดย ฮะ ฮะเนาะ ปลาตัว
งูเตอร์พี่น้องเด้อ
โอ้ยเห็นหุงอยู่บนนอนนี่ <laughs> ปลาตัว กดก้มพี่น้องเลย นานเบิดเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเขาปลูกไว้นี่ กินได้หลายผ้าหลายปีได้ ยามหนาฝนนี่
โอ้บ้านเฮาก็มีบ่ต้องมาอะไรนะ
แม่ว้ายแม่น้องกะตี้มันหายเลย
น้องกะตี้บ่
แม่น
แม่เพิ่นหรือน้อง
ยังนะพักแค่นะ
ของกินนานเบิดเบายาว
มาเปิดรุ่นน้ำกันเด้อ
นั่นบ่นั่นเบิด
นี่
มีทองอยู่พุ่น
นี่
แต่ว่าบ่เรือหรอกแต่ว่า
นานเบิดเลย
แกงแกงหมูมาสักกันเขาเพื่อในหวน
เปิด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 
ข่า หัวข่าพี่น้องมาให้ทั้ง
น้องซุย
อีหล่าไส้คนงาม เพิ่นปลูกพี่น้องเลย อืม อืม เป็นนอเลยพี่น้องเลย
ไป
หากเป็นนมันเป็นนอเป็นนออยู่แต่ว่า ฮะ
โอ้ใหญ่นี่
อ๋อ
ครัก
นี่
คักอีหลี
เนาะ
หน้าอ่อน
คนกินน้ำเบิดเลย
เออเอตกี้
เพราะว่า
ตรงหน้าเหยียด
ไหน
อ่า
แต่ดงอันแต่ซิโน
เออ
ข่าบ่
ข่าด้วย เพราะว่าอย่างอื่นคนกินเบิดไว้ ข่าอะไรแค่นี้มันกินนานเบิดเพราะว่า <laughs> เขาปลูกไว้เด้ กินได้หลายผ้าหลายปีเลยเนาะ อ่าตัวนัก
แซ่บอีหลี
นักขี้ดินเนาะเพราะว่า
โดย
อย่ามันเหี่ยวเด้น้องทางแม่น้องอาตี้มันก็เลย เอาบ่เอาขี้ดินออกแล้วว่ะให้มัน ให้มันเหี่ยวมันตายเพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยให้น้องใช้ปลูกเด้อ
โดย
มาปลูกยันว่ามัน มันตายมันยังไงมันสิบ่ได้กินมันสิเบิดไว้บาดนี่ แซ่บบ่มึงโยม
ครับ
สมบ่
อืม ออกขมหวาน
ฮะ
จะออกสมหวาน
บ่ คือน้องชายมีบ่บ่มี
เออครับ
ก็มีแต่หัวคาเนาะ
หน่อย
ฮะต้องหอบไปเติบพี่น้องเลย มื้ออื่นเขาจะไปใช้เอาถามมา
สอน
ไปสอน
โดย
ไปจะคน
จะพาไอ้น้ำไปน้ำ
อ๋อ ยัน บ่บุญมันปลามันจะขึ้นไปครับอยู่บ่
ว่านะไปนะ ไปนะลุง
ถึงว่าเดี๋ยวถ่าทาบุญมันบ่บุญมันปลามันก่อน
ไปครับครับ
ว่าเพิ่นสิพา ไปฮับอยู่บ่
ไปนะ
เดี๋ยวเจ้าเอิ้นว่าบุญมันปลามาเด้อ
ให้
นะ
บาบูด
แต่ก็อยู่ประทีปเนาะ
เฮ้ยเราอยู่ไส
บาบูด ใช่แหละ
เราไปจังไดล่ะ
ไม่ได้ไปแต่เจ้านะ
บ่เห็น เราขึ้นรถบ่บ่แม่นนะขึ้นรถ คือบ่เห็นเนาะ เห็นแล้วยางมาบ่ไปแบบอยู่ ไปเด้อ
คุณยังไปพุ่น เอามันแล้ว
ปัจจุบัน
ไปรวมมือวันที่แปดเลย
เพราะว่า ลุงหนวดต้องถามเพิ่น ว่าเพิ่นถ้าว่าเพิ่นพาไปรับกะจังได้สิได้ไปรับน้องน้ำมา ถ้าว่าเพิ่นบ่ไปรับกะ เขาก็สิได้ไปแต่
ไปนั่งอยู่นี่ ไปไปนั่งอยู่เฮือนใหม่บ่
ใช่ เห็นหุ่งบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ฮะมีมีมีไผอ่ะ
จะละลายเด้อ
เฮ้ย
แฮปเลย
มันมีไผเนาะอยู่นี่ละเดี๋ยวมื้ออื่นยังว่ากันไหมมื้ออื่นนี่ตำเนาะเคยตำบ่ตำเป็นบ่เราเคยกินบ่
เคยอยู่
ผักผู้ตำกับแซ่บกับแซ่บเด้น้องชาย
แฮกนอ
แม่น อันนี้ แม่น้องกะตี้เพิ่น เอาหัวข้าครับ ตะกี้ลุงบอกว่าอ๋อน้องชายเพิ่นอยาก โดยโดย โดยอ๋อลืมบอกไปเนาะ พอดีน้องลุงหนวดลืมบอก ลุงหนวดก็เลย
ขอบใจหลายๆเด้อทางแม่น้องอาร์ตี้ มักย่อมกับหัวข้ามาฮอดแล้วเด้อ
โดย โดย
ขอบใจหลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้ลำลำลำรวยๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อขอบใจทางลุงหนวดนั้นเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งหมดครอบครัวเด้
โดย โดยโดย
อสาธุ
สาธุเนาะอ่าน้อง
ขอให้มีคนติดตามหลายๆเด้อ
จ้าจ้าจ้า กะน้องชายเพิ่นให้พรทั้งแม่น้องกะตี้อยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า เพิ่นว่าย่านว่าทั้งน้องชายบ่มีค่าเพิ่นว่า
ลองเบิ่งเด้อ
โดยโดยอ่า
กินคักอยู่บ่ ต้มหรือว่าแนวใด
ไอ้พัง
หืมมาสดใหม่สดๆเลยเด้
ไอ้พัง
<coughs> บ่ เอา <coughs> เอาแบบบ่ได้ตกขี้ดินเด้บ่ได้เก็บขี้ดินขี้ดอนเด้ แบบ ขันจ้องตรงมาเลย
อื
เพราะว่า
อยู่เพื่อนลุงไม่ได้เนาะ
แมนมี ว่าลุงบักถิ่มไปกับ สองต้นเลย เพราะว่ามันมันบังเลย
ว้าว
มันบังเลยที่นี่ลุงมันป้าไปสองต้น
อืม
พอได้กิน เพราะตอนนั้นทวารมันยังหลายเลยต้องใช้แต่ที่นี่
โอ้ลายดิ อืม
มันจะเป็นซ้อนนะมันเลยห่วงแต่ว่าอีกประมาณสัก
เนี่ยเขาก็ตัดก้อน
เบิดเดือนนี่ ใช่ฮะ
นี่เขาตัด
ตัด
ตัด
แล้วไม่แต่เจ้าได้ปลูก
ด้วยแต่ว่าเขาตัดแล้วมัน
โดยครับ
คอยปลูกเป็นและค่ะ
ปงไม้
ฮะ
นี่
มันปงไม้วะ
มันมีเนมีโนไหน
โดย
มื่น
โดย
มื่นปลูกว่าได้วันขาดเด้
มันพุดบ่
เป็นยัง
นะอาเลีย
แม่น
อืม
หากปลูกก็ต้องปลูกวันพุธเนาะเป็นวันพุธ
สิเป็นยังนะ
หากยังว่า
มันก็แตกนออยู่แล้ว
เออหากแต่ว่ามีโนได้เพราะว่า
โดย
บ่ได้นักย้อนอย่างน้อยยักย้อนนักย้อนขี้ดิน ทางแม่น้องกตีแล้วว่าตะกี้ลุงหนวดว่าสิคุออกว่าเพิ่นให้หัวซะแล้ว <laughs> ระวังหัวออกจริงได้ออกไปมันก็ นอมันที่อยู่ข้างในมันก็ซ้ำแล้ววะ
บ่บ่เป็นหยังติเขาก็ปลูกแบบนั้น
ก็ บ่บ่
คือจะว่าว่าแหละ
แม่นเพราะว่ายังมันซ้ำเพราะว่ายังมาไกลเด้
อืมโดยโดย
เพราะว่าเขามาไกลแล้วมาอย่างในย่านว่ามันมันมัน หัวมันหัวที่มันเป็นนอเนี่ยมันแตกแล้ววะ
โดย
เราก็เลยหายมาสิ
โดย
เพราะว่า
บ่แซ่บมาก
แซ่บป่ะ อันที่จริงแล้วมีดองนะ อันแบบดองนะ
นะ
หากแต่ว่าลุงหนวดแบบลืมถามแล้วว่า
มื้อนี้เขาสิตำชมกัน
แมน
ไปสั่งกิน
โอ้ยนับ ตำให้หัวข้าเนาะ
ไปยาวไปยาวสนใจมากินมักยมนำกันบ่
ใส่ คิดว่าไหนน้ำลายเตะน้ำลายไหลได้ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ
สนใจมากินมักยมนำกันบ่ไอ้คลอ
สบายดีคนงาม
สบายดี
<laughs> มือนี่ภาพแบ่งได้มือนี่
มียังนะ
เออ
สนใจมากินมักยม
เอานี่มา
แม่
นำกันบ่ไอ้คลอ
ไปสิปลาไปหาปลานี่แหละ
โยม
แมน
หากว่าจะไปกลางเว้นเนี่ย
ด้วย
ฮะ
จะไป
ลองพูด
ประมาณหกโมง
ได้ค่ะ
โมงป่ะ
ด้วย
อืมแล้วน้องชายมาชวนไปสอนกลางเว้นเหรอ
ทำไมเธอไม่พูดไทยหรอให้หนูพูดคนเดียว
เออ
มากินมักยมกันเด้อพี่น้อง
บ่ชุดใดบ่ไหน
บ่
บ่ได้สมบ่
อ๋อเอามองมองเพิ่นไปมื้อนั้นเพิ่นไปยังไงจ้ะ
หวาน
นั่นน่ะทางแช่เพิ่น
เชไก่เชหม่องสิไปพุ่นน่ะ
แม่น
นั่นเลย
เออมื้อนั้นไปจะคนน่ะ
เอา
เพิ่นนิดหน่อยหลายคนอยู่
อืม เอาย่างไปนี่นะ
แม่น
อ๋อไม่ได้จากผู้อื่นเสียสิ
อืมหวาน
ไปกับเพิ่น
โดย
หวานบ่
แต่ตอนแรกมาคำเขาจังไปอีกรอบเนาะ
โดย
ผมละ
ตอนเว้นจะไปกับน้องชายกับหมู่เพิ่น อีกที
ผมให้เลย
เดี๋ยว
หวานงานมัน
ถ้าตอนแรกคำๆมากอะไป
ปืน
แต่
ระบายจะตามไปกินเด้อ
ว่าไงคือกลางเว้นคอยไปกับเพิ่นก่อน
เลยเลย กิน
หางุมหาอาบน้ำอาบในล้างขี้ไข้ก่อน
ลุงนวด ลุงนวดบ่ยาวลักกินมังยมแล้ว
<laughs> โอ้
เนี่ย
เด้ออนุญาตเด้อ
มากินกันเดี๋ยวกันเนาะ
นะ
บ่หยอกเด้อบ่ยาวเด้ออย่าหายเด้อ
ใช่แล้ว
อื
เอาแบบว่าได้
ได้ลุงนวล
ด้วย
ครับเนี่ย
มันมันจะมีอีกต้นหนึ่งอ่ะต้นหนึ่งออกจากฝาดต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งฝาด
บ่ตอนนี้ครับอยู่
ใช่ปะ
ของฝากจากลุงหนวดบ่
หวาน
แม่น
แมน
บ่หวานกับบ่ได้หวานส้มกับบ่ได้
ของฝากแล้วก็บ่คือคนอื่นเนาะ
น้าบ่าวได้มีของพักยังไง
ที่แหละ
โอ้ ขนมก็มี
เจ้าให้เจ้าข้างนอก
จึงว่าของฝากข่อยกินนั่นเบิดยังว่าอยู่กินหัวคา
แต่ว่าบ่มีหยัง มีตัวก็บัวใจ
อ๋อ
ก็จะกินนั่นเบิดถ้าปลูกไว้กินได้ผ้าหลายปีเนาะ
มันเป็นยัง
โดย
กินได้ตลอดเด้ถ้าว่าย่ามพลเนี่ย
แตก
แตกนอนนี่ย่ามไม่ต้องไปหาไกลเด้
พี่น้อง
โดยแม่น
เพราะว่าอยู่ในเฮือนลุงหนวดนั่นหนาพลนี่
มีแต่เขียวเผานะ เนื้อเขียวเอาบ่
โอ้ยถอดเอาถอดเอา
บ่เป็นยัง
ปลูกอยู่นี่บ่
เอาไปเขียวเผาเขาซื้อเว้นนี่นะ
ปลูก
อ๋อ
พุ่นทางพุ่นข่อยว่า มอง
วันอยู่วะวันอยู่วะ
มันดินโอ้ดิแม่นทางพุ่น
วันก็เอาวันก็บ่เอา
อ้าว
ลิงแข้งได้ผัดมัน
ฮะแขมกับโบย่านเด้
ไม่ได้หวานเป็นไง
โอ้ยโอ้มันมืดว่ามันคง
เอาคือเก่า
ข่อยบ่เห็นเจ้า ไฟข่อยบ่เห็น ข่อยลืมมา
ยันนะบ่อยากกินก็บ่เป็นยัง
ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะมา
มีสองยุคเลย
อ๋อ
คนละจุก
ตอนแรกว่ามันคงว่าจะพาไปบ่งปลูกคาพี่น้อง
ว้าวพี่น้อง ว้าวพี่น้อง
เพิ่นย่างไปบ่เห็นหลังเพิ่นมันมืด
หวานชิม ชิม
โยมพี่น้องเนาะ
หวานได้นี่ได้บ่ยาว
ขอโทษขออภัยน้องพ่อแม่พี่น้อง
กินรถกินรถ
เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่า ถ้าว่าภาพในที่มันบ่จบบ่งามหรือคำเว้าที่บ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องเด้อน้องเด้อก็บางเทื่อก็ฮู้เท่าบ่ถึงการเนาะ
เบิ่งสิซิมหวานนี่เด้อ อยู่ซิ
ลืมบ่คม
โอ้มื่นอบแม่ได้นี่
นี่พี่น้อง
เนาะ
แม่น
อ่า
ต้นเอาเด้อบ่บุ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อ
ป้ามือเมื่อนตำมาตายตัวหนึงพี่น้องเอ้ย เออเอ้ามัน เล่นมาตัดหน้าเด้
เด่นตัด ตัดดาบกับสั้นชิดเด้
เออเล่นมาสนิว่าตัดตัก
เอาพี่น้องไงมือ
ทำได้
ตาย
แบบ
จังเจอกัน
มันเล่นกับหน้ากับหลังนะ
เออ
มันเล่นมาแล้วมันเล่นกลับ
เดี๋ยวมือจังตาม
ตำเขา
อยากอยากกันบ่จักอะ
ช่วงตีนมันพอดี
เออ
แบบ
เอาแม่อัน
เล่นขวมวิทย์เล่นเล่นกลับคืนปะจ่อเนาะ
ตอนคืนพร้อมเนี่ย
บ่ดก
ข้างนอกเกลือมานั่น
เออเดินไปเลยไปเลยนะ
เที่ยวของเรามันขึ้นจับบ่
เนี่ยบอกเพิ่นว่าของของฝากจากลุงลุงหนวดกินด้านเบิดว่ะ
ใส่อบแบ่มันเดียวก็บ่ได้
บ่เบิดเด้
เนาะ
ใช่ไหม
ว่าหลายเด้ เพราะว่าใช่ว่า
ของข้อ
โอ้ยเพิ่นไปปลูกนี่
อ่า
สี่ห้าปีก็กินยังบ่เบิด เพราะว่าในเฮือนลุงหนวดปลูกแต่หึงเลย ต่อมันแตกกอออกกอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ละปีนะ
ดง
เลย
ห้ามบ่บุญมาจะไปบ่มื้ออื่นมาไปส่ง
อ๋อจะถามด้วย
บ่บุญ ลุงนวดคอนะบ่บุญว่าจะให้น้องนำมาสอนนำ
สอนยัง
สอน
สอนผู้สอนป้านนี่แหละ
เออสอน
สอนแล้ว
สอนสอนเหรอวะ
เราก็สอนเป็นอยู่หรอกเราก็ใหญ่ละ
ผมแม่นเราให้ว่าบุญบ้านป้าไปไปครับ
อ๋อบ่ ไปแล้วเบิ่งก่อนเพิ่นสิว่างบ่
อืม แต่ว่าเพิ่นสิทันอยู่บ่วะ
หลายผู้หลายคนไปหาเดียว
อืม
โดย
เฮาก็ต้องเบิ่งเวลานำเนาะ
แม่น
เพราะว่า คิดเห็นใจเพิ่นใจโตเนาะ
เนาะทำให้หัวข้า
จิ้ม
แต่ว่าที่แน่ๆเฮาได้ไปแล้วน้องชายผู้อื่นน่ะ
ได้รสดี
จังได๋เฮาก็ได้ไปแล้ว แต่ว่าไปหาสิไปอาบน้ำก่อนผู้อื่นนี่ล้างขี้ไคลกัน
เขาขับรถไปเนาะ
ฮะ
ขับรถไปเนาะ
ย่างนี่แหละ เจ้าไปเจ้ายังย่าง
รถก็มีลุงย่างซักคอยขี่รถ
บ้าลุงหนวดไปตั้งเอาทางหวาน ไปมีถิ่มลุงหนวดอยู่กลางป่าแห้งเลย
มันซ้ำ
พี่น้อง
เนาะ
มันแดดเด้
มาไกล
มันตากแดดมาเนาะทำเป็นเรื่องปกติ
จนค่ำจนมืดเนาะ
เป็นห้อยแต่เป็นซ้ำ
พี่น้องเลยกะ ท่านกะ
ให้เกลือ
ถ่ายคลิปนี่กะ
ตำใส่หัวขิงเออครับ
อืม
หัวคิงหัวขาหัวคิง
ให้ใส่หัวขาชมกินใส่หัวขามันก็ว่าแน่แล้ว
หัวขาหัวคิง
ค่าก็ได้กันค่าอ่อนเลยได้เอาหัวอ่อน
ได้หัวขา
ได้กัน
ได้
อืม
เท้าเอาหัวอ่อนมันเลย
ผมเคยกินเลย
เคยก็ต้องเคย
เออ
แม่
คักแล้ว
เจ้าต้องเคย
บ่คักแล้วใส่หัวขา เห็นหลับนี่คักอยู่
อืม
ลาบ สมมติว่าใส่ลาบ
เออแล้วนั่นบอก ใส่ลาบใส่อ้อมมันยังเนี่ย
พัก ถ้าหัวข้าน่ะนอนเพี้ย ถ้าลาบซกเล็กน่ะเพิ่นบ่ใส่ มันบ่เข้ากัน ถ้าว่าเฮานอนเพี้ยน่ะ ใส่คาแซ่บอยู่
ไปแล้วบัดนี้ปะ
เจ็บแขว
เอ้าไม่ไม่อะ
ฮะ
ไม่รู้หมดบ่
มาลุงหนวด
เออ
นายมีมีมี
เอาไปว่าผมกับมันอย่างเงี้ยเนาะ
บ่อยู่พุ่นมาจี้พี่บ่
อ่ะท่านกะ
โอ้เจ็บแขวเด้อ
สำหรับคลิปนี้กะลุงหนวดก็จะได้ขอจบคลิปเลยเนาะจะดำละให้อ่าทั้งบ่าวบุญคมคนดำลาเลยเนาะ
เอ้ยขอบใจละลายเด้อ
โดย
ใส่ลองดู
ผักหัวคา
เอาฝากให้
เลย
เด้อขอบใจละลาย
เลยเดี๋ยวเขาฝากจากแม่อาตี้เพิ่น
เออ
เดี๋ยว
แล้วก็สบายดีเด้อหมดทุกคน เอฟ ซี เพราะว่า
ไป
ปะปะปะ
อยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อ
ทำเมื่อเราว่าเมื่อป้ากันแล้วเนาะ
โดยสบาย
โดย
สบาย
ดีเด้อ
ที่ให้ติดตามมาลุง
ดีสบายดีพี่น้องกันเนาะ จักเที่ยวได้ได้
โอ้ย
ลุงนวด
ขอบใจหลายๆเด้อ
ปีและตลอดไปเด้อเออขอบใจละลาย
เฮ็ดเยี่ยมด้วย
โดยโดยขอบใจขอบใจเนาะฮะลุงหนวดก็
ตัดหลายคนเนาะ
โอ้ อืม
แต่นี่แค่นึงนี่
พี่สั่งนะ
มันตัดนี่
บ่
ลุงหนวดที่จบคลิปเด้อน้องชายเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อ่า โดย
ขอให้มีคนติดตามหลายๆเด้อสบายดีเด้อ
โดยอ่าเนาะ น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็จะได้ขอจบคลิปเลยเนาะมีแต่ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับทางลุงหนวดเนาะเพื่อว่าลุงหนวดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงให้ทางพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆครับ ก่อน
ข้างล่างแผ่นหนึ่ง
อื่นก็ ฝากขอบคุญขอบคุณทั้ง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์จุกูจุคนเนาะที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพี่น้องกับอ่ากับลุงหนวด
น่าเพชรเอ้ย
มีกำลัง
เรือนะเว้าเรือ
ให้ลุงหนวดมีกำลังใจสู้ต่อ ครับฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกาย
น่า
อ่าด้วยเฮงปังเบิร์จุกูจุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดขอไปได้เลยแบบเราบ๊ายบาย
แนวก็ดังมัน